Just like the street lights lit this town, like a fire in a blaze, gotta burn it down. Can't be afraid to leave this out. We got this far, don't know how. I see danger in your eyes. They know we'll burn down the night.
ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็อยู่กับผมชนสเต็ปโยกอีกแล้วนะครับผม เกมนี้ ผมเอาพลังแฝง ต้านสถานะมานะครับผม ก็ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่า ถ้าเราเอาพลังแฝงอันนี้มาเนี่ย มันจะ damage เรามันจะหายไปเยอะหรือเปล่านะครับผม แต่ว่าเวลาเราเจอ CC เราก็อาจจะเล่นง่ายนะ พวกแวนพวกอะไรยีน่าอะไรงี้นะครับผม เพราะว่าไอ้พวกนี้มัน CC เนี่ยมันค่อนข้างน่ารำคาญนะครับ ถ้าเรา ulti ไม่โดนเนี่ยเราจะเล่นยากนะ แต่ถ้าเรามีพลังแฝงต้านสถานะกับ บวกกับรองเท้าต้านสถานะเข้าไปอีก มันจะทำให้เราแบบ เล่นง่ายนะครับผม แต่ว่า damage เรามันก็อาจจะเต็มๆหน่อยนะ จังหวะนี้เป็นไงปาดอกขู่ไปหนึ่งทีนะครับผมเขาเรียกหลอกล่อศัตรูนะครับผม ให้รู้ว่า เอ้ยไอ้ฟอร์เรนตัวนี้มันกากนี่หว่า เดี๋ยวแม่งเจอกูอะไรประมาณนั้นนะครับผมเขาเรียกแบบ ข่มขู่ไม่ใช่ดิเขาเรียกล่อซื้อนะครับผม เดี๋ยวเราจะลำสวนมันทีหลังนะครับ แต่ไม่ใช่อะไรนะครับ เมื่อกี้ผมก็พลาดจริงๆนะ <laughs> ผมก็อ้างไปเรื่อยอะฮัลโหล ไม่ได้นะครับซิลมันมานะ เราต้องเล่นใจเย็นนะครับผม เฮ้ยแล้วใครเข้าไปวะน่ะ เฮ้ยแบทใจเย็นเพื่อน โอ้โหแบทกูแตกกูยังไม่สี่เลยอะ ไม่สี่อย่าเล่นมั่วนะครับผมตอนนี้สี่แล้ว ulti เข้าหัวยีน่าแล้วจังหวะนี้มันชุ่งชุ่งจังหวะนี้มันจุกกันนะครับผมตายไปหนึ่งตัวครับผมปาดอกเข้าหัวซีว่าไงจังหวะนี้ไม่น่ารอดนะครับผมปาดเรียบร้อยปาดหัว headshot ไม่ใช่ headshot ดิ double headshot มันต้องอย่างนี้นะครับผม แม่ แบทไม่น่ารีบเลยว่ะ ผมไม่สี่ผมไม่เข้านะครับผม เพราะว่ายีน่านะมันเป็น ฮีโร่ที่ค่อนข้างแบบว่า ถ้าเราโดนมันลำเนี่ย เราก็จะแบบขยับไม่ค่อยได้นะครับผม แต่จริงๆผมมี อะไรอะ รองเท้ากันซีซีกับพลังแฝงกันซีซีนะครับผมต้านสถานะนะ เราก็อาจจะเล่นได้นะ แต่ว่า เราไม่สี่ไงแต่จริงๆเราควรจะเวลสี่ก่อนนะครับ ก่อนจะเข้าไฟนะ อ้าวโอ้ยอ้าวลามแบบนี้ก็เป้านิ่งนะฮัลโหล เอ้ยดอกอยู่ไหนอะ ตายอีกแล้วครับผมหายไปอีกหนึ่งตัวเรียบร้อย ขอบคุณสำหรับคิวที่2สำหรับยีน่านะครับผมจุ๊บจุ๊บ บอกเลยว่าลำแบบนี้ เราก็ ulti แบบนิ่มๆนะครับผม นอกจากว่าเราจะโดนดักพุ่มนะเราก็จะอาจจะ แตกได้นะครับผมถ้าเจอยีน่าเขาแบบช่ำๆนะเขาจะดักพุ่มนะส่วนใหญ่ เราต้องสังเกต minimap ดีๆนะครับ เฮ้ยรอบๆนี้มันมา2อีกแล้วอ่ะ ดูเหมือนว่าเขาจะมาเอาคืนนะครับผมแต่ผมไม่ให้คืนครับผมหนี เป็นไงสเต็ป เฟี้ยวอะสเต็ปโยกอะ เฮ้ยมันเอา dark มันเอา dark ยืน จังหวะนี้เปิด ulti เข้าไปก่อนครับผมลำเหรอลำนิ่งนะยืนนิ่งเหรอ สวยตายไป1ตัวครับผมยีน่าตัวที่3หวานเจี๊ยบ บอกเลยว่าถ้ายีน่าไม่มีของก็จะเล่นยากๆหน่อยนะครับผม แต่ถ้าเขารวยกว่าเราเราเจ็บนะ ลำ combo 1ชุดไม่ตายนะครับเราจะตายเองนะ ถ้าเขารวยกว่าเรานะครับผมตอนนี้เรารวยกว่านะเขาก็เลยตายเร็วนะครับผม เราก็เก็บหมดนะครับ creep เคิร์ฟอะ ถ้าเพื่อนอยู่ที่อื่นเราก็เก็บได้เลยนะครับผม แล้วเหมือนตรงกลางจะโดนว่ะ ทีมต้องการผมนะตอนนี้ผมมาแล้วไง เดี๋ยวผมเดินดูเชิงก่อนนะครับผมจะเข้ายังไงดี เดี๋ยววนดูก่อนนะครับ ยังไงดีครับผมหมิง เอาไงเพื่อน จังหวะนี้เปิดไปก่อนเลยครับผมปาดอกเข้าหัวแล้วโอ้โหอันติช้าไปนิดนึงครับผมจังหวะนี้ยังไงครับเอ้ยไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วหลบก่อนหลบก่อนใจเย็นใจเย็นอย่าวู่วาม อย่าวู่วามไปไม่งั้นเดี๋ยวเราจะเป็นศพนะฮัลโหลเฮ้ยใจเย็น คือบางจังหวะเราก็ไม่ต้องเอาสุดมากนะครับผมเฮ้ยจังหวะนี้มีขนมเรียบร้อย last shot ซาใครไม่รู้เสร็จโจร บางจังหวะเราก็ไม่ต้องแบบห้าวเอาสุดก็ได้นะครับผมเราค่อยๆตอดไปก็ได้นะครับเพราะว่าถ้าเพื่อนเราไม่อยู่ใกล้ๆน่ะเลือดเพื่อนเรามันโลหมดแล้วเขาก็จะกลับไปรีนะ เวลาเราเพื่อนเรากลับเราก็อย่าไปสดอยู่คนเดียวนะครับผมเราอาจจะแตกได้นะ ตอนนี้สกอร์เรา 5-0 ถ้าเราโดนฆ่าเราจะโดน shutdown นะครับผม ทีมตรงข้ามน่าจะได้ประมาณ 500-600 นะและจังหวะนี้ผมเปิดไปก่อนเริ่มข้ามไปฝั่งนู้น ไม่เป็นไรครับเราเอาตัวนี้ก็ได้อะโอ้โหมันพุ่ง skill พุ่งมันเยอะพุ่งเยอะเหรอฮัลโหลเอ้ยโอ้โหไม่ตายโอ้โหลิกเตอร์ไม่ตายที่ผ่านแล้วจังหวะนี้ผมต้องแลกอะ ไม่ได้ กูพูดแมป พูดแมปเองว่าอย่าเอาสูตรโอ้โห ตายแล้วบอกเขาแต่เราทำเองได้ยังไงเนี่ย แม่งเอ้ยเสียดายว่ะลิกเตอร์แม่งไม่ตายเมื่อกี้ ไม่น่าเลยวะ จริงๆผม ใช่มันมาเติมไวมันมาเติมไวนะครับผมเมื่อกี้เพื่อนมันมาเติมไง ถ้าเพื่อนมันไม่มาเติมผมน่าจะไปเอาลิกเตอร์ได้นะ ทูเลนผมว่าน่าจะได้อะเมื่อกี้แต่เมื่อกี้แม่งมาเติมกันไวจัดเลยอะ คือมันเห็นผมปุ๊บเนี่ยมันมาปั๊บเลยอะเอ้ยจะปั๊บปั๊บเอ้ยจะโหโหโห กูยอมมึงนะทำมึงขนาดเนี้ยเฮ้ยเอาแวนนี่แวนเฮ้ยเฮ้ยปลาดอกปลาดอกนะเฮ้ย ผมว่า ดอกมันบั๊กว่ะ ใช่เลยชัวร์เมื่อกี้ดอกบั๊ก ออกเขียวหูแวนไปเลยอะดอกผมมันเขียวหูแวนไปเลยเมื่อกี้ผมเห็นแวบๆเราเจอคู่ปรับอีกแล้วนะครับผมยีน่าล้ำเหรอล้ำแบบนี้เอ้าดักเลยนะครับผมเราไปไหนครับมาดิครับไปไหนโอ้โหแม่งมี flicker นะครับผมเสีย flick นะครับ แต่ว่าตอนนี้สถานการณ์ป้อมรู้สึกจะย่ำแย่นะครับผมต้องเคลียร์ creep ก่อนนะครับ โอ้โหเพื่อนแตกหมดครับผมเหลือ2ตัวผมกับเคนนะครับยังไง ป้อมกลางต้องกลับไปเคลียร์กลางก่อนครับผม อะไรอะเมด ป่าวิ่งไปไหน ผมไม่ได้มอง map นะครับเมื่อกี้ผมโฟกัสแต่ creep กับยีน่าลืมมองครับว่าเพื่อนก็ทำอะไรกันวะฮัลโหล เดี๋ยวผมจะออกเป็นShield of the Lost นะครับผม slow นะผมจะไม่ออกสะท้อนนะ อ้าวแล้วไม่เช็คครับผมลิกเตอร์เขาไม่เช็คไงแล้วผม flicker ไปตบเลยครับผมจังหวะนี้เรียบร้อยแวนหายไป ถอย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 ได้ถอยครับ ย้ำตัวเองไว้บ่อยๆถอยได้ถอยแหมผมเกือบจะไปต่อแล้วเมื่อกี้ถ้าไม่พูดคำว่าถอยนี่ผมน่าจะไปต่อนะ เฮ้ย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 เคนโดนนั่นน่ะ คิกซี่รับหน่อยฮัลโหล โอเครอดอยู่ครับผม เอ้ยเฮ้ยเริ่มเหมือนเขามันจะเอาผมแล้วเนี่ย ยึกยึกยักนั่นนั่นนั่นเอ้ยมาสามมาสามกลัวที่ไหนอะครับมาเดี๋ยวมีดาบกันนะเมครับผม มา ไงโอ้เพื่อนรับสวยหมิงฮิวนะครับ เดี๋ยวเรากลับไปรีก่อนนะเฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยว่าจะกลับไปรีเฮ้ยจะปั๊บยังไงเพื่อนเอาก็ต้องตามนี่โอ้โห เนี่ยมันชอบสองจิตสองใจนะครับผมจริงๆอ่ะ ผมได้ฮิวผมต้องมาช่วยเพื่อนนะจริงๆแล้ว นี่มันสองจิตสองใจผมว่ากะว่าจะวาร์ปก่อนไง ทีนี้แม่งเสือกวิ่งกลับมาทางผมไงลิกเตอร์เมื่อกี้ผมก็เลยแบบเอ้ยยังไงดีวะ ก็เลยต้องกลับไปเติมเหมือนเดิมนะครับ ยังไง team fight เยอะกว่ายังไงก็ได้เปรียบนะครับผม แล้วก็การเงินก็ต้องเยอะกว่าด้วยนะไม่ใช่ว่า เยอะกว่าแต่การเงินตามนี่อาจจะโดนได้นะถ้าตรงข้ามรวยกว่านะครับผม แต่ก็ยากอยู่ครับเกมนี้ แต่สกอร์ค่อนข้างสูสีนะ20-19นะครับผม เดี๋ยวเรา เตรียมเก็บเงินเก็บเงินซื้อก่อเกิดโอ้โหลิ้นกูพันอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเก็บเงินซื้อก่อเกิดกันนะครับ เราก็ยืนเนียนๆไปก่อนนะ ถ้าเพื่อนทำอะไรเราก็อย่าเพิ่งผีผามนะครับยืนเนียนๆไปก่อนรอจังหวะ2แล้วเคนเปิดไปแล้วโอ้โหกูติดอะไรวะเนี่ยติด slow โอ้โห เฮ้ยเปิด dark ได้เนี่ย ไม่ใช่ dark นี่ God Slayer เอาเลยเพื่อน เราเยอะกว่า ตีไป มันไม่กล้าเข้าหรอกโอเคโซนนะครับฮัลโหล เราก็ยืนตีไปครับตีไปเฮ้ยใครมาวะ เฮ้ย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 เขาหลงมาจากไหนอะ ออกก่อนออกก่อนไม่หายเกือบแล้วกู เกือบแล้วไง เกือบไม่ได้เล่นละ เฮ้ยเดี๋ยวต้องหาช็อตโชว์ซะหน่อยละฮัลโหล เดี๋ยวเรา ยังไงดูบน เอา buff แดงนะครับผม เวทแดงซะหน่อย เพิ่มแบบ slow นะครับ buff slow buff เขาเรียกเซตเผานะ buff เผาเบอร์ มันมี damage เผานะครับผม จังหวะนี้ยังไงเปิดดีไหมเอ่ยไม่ได้นะลิกเตอร์แม่งมีใบนะ ไม่ได้นะ ถ้าเราฝืนเราอาจจะโดนได้นะครับเพราะว่าตัวเราค่อนข้างจะบางนะ มีเราคนเดียวนะครับที่ออกของแท้งนะ กึ่งแท้งกึ่ง damage แล้วกันไม่ใช่แท้งล้วนนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้เขามาหลังนี่ไงมันซุ่มแล้วไงยีน่าตัวนี้มันเป็นแล้วเนี่ยมันเพิ่งจะมาเป็นนะครับผมมันดักพุ่มแล้ว แล้วมันเอาเคนผมไปถือว่า ทำดีนะครับผมจากการตัวล้วงเราไปได้นะครับแต่ว่า เรายังเหลือตัวระยะไกลอยู่นะ เดี๋ยวเราทำบนนะครับผม ให้เพื่อนเอากลางไว้นะเดี๋ยวเราทำบนนะ แล้วเราก็ไปเติมเพื่อนนะครับผม ถ้าเพื่อนเข้าเราค่อยเข้านะครับผมเราอย่าเปิดก่อนนะ เนี่ยมันมั่วเนี่ยเห็นไหมเฮ้ย โอ้โหมันมั่วไม่เท่าไหร่กูก็มั่วเหมือนกันละ อ้าวปาดอกเข้าหัวเรียบร้อยตายเรียบร้อยเอ้ยมือลั่นมือลั่นโอ้โห นี่คีปตัวนอกแม่งเสือกตายก่อนโอ้โห <laughs> เกือบแล้วเกือบโดนป้อมตีตายแล้วไงเฮ้ยรอ เดี๋ยว warp ตรงนี้ ใครมาโดนผมบอกแค่นี้แหละ ไม่น่ามีใครมานะ ไอ้ creep 15 นาที18 นาทีเนี่ยแม่งเลือดแม่งแบบโอ้โหโคตรเยอะไอ้ creep รถถังอะ ตีกว่าจะตาย โอ้ เฮ้ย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 เพื่อนจะเล่นนะใครเข้าไปวะนะโอ้โหเรียบร้อย เคนจะเข้าไปล้วงหายไปแล้ว แล้วก็จะเกิดด้วยไงประเด็นเอาไอ้นี่ก่อนเลยแล้วกันมั่วเหรอ มั่วเหรอเฮ้ยเจ้าโอ้โหที่แม่ง นี่มันลำผมตายเลยนะโอ้โหเฮ้ยมา ป่ามันตายเพื่อนเร็ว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 ได้ เปิดก่อนเลยครับผม ป่าเขาตายเนี่ยเราเปิดได้นะเขาไม่มี skill punish นะครับ แต่ว่าเราก็ไม่มีเหมือนกันนะต้องอาศัยดวงนะครับผมแล้วผม ulti ออกมาก่อนนะครับเพราะว่าจะตายเอานะ ถ้าโดนหวดอีกทีน่าจะตายนะ สวยครับแล้วเราได้ God Slayer นะครับผม มีแววมีแววมีแววน่าจะจบเกมนะครับ เดี๋ยวเรารีบวิ่งไปเติมเพื่อนนะ เกมนี้นี่ผมเลือกออกเป็นดาบกัน damage ที่ไม่ออกล็อกคิวเนี่ยเพราะว่า ผมก็ อยากได้ cooldown นะครับผมต้องการ cooldown นะเพราะว่า damage เรามันขาดนะเพราะว่าเราเอาพลังแฝง ต้านสถานะมานะครับ ประมาณนั้นครับผม ยังไงยังไงโดดมามั่วตายนะอ้าว ตายแบบเนี้ยถ้า ulti โดนเนี่ยต้องมีคนตายอย่างแน่นอนปลาดอกเขาเอ้ย เข้าอะไรอะปลาดอกทะลุเฮ้ยเกมมัน bug แน่ๆฮัลโหลโอ้ ผมอุตส่าห์ดักแม่งเลย ตีป้อมแล้วกูไม่เอาละกูตีป้อมตีป้อมอย่างเดียวกูไม่สนกูตีป้อม คนจริงตีบ้านครับผม เกมมันวัดกันที่ตีบ้านไงล่ะไอ้หนุ่ม เกมนี้เหมือนจะยากลำบากนะ แต่ก็ ยังจบมาได้นะครับผม พลังแฝงตามสถานะมันก็เหมาะกับพวกซีซีเยอะๆนะแต่ว่า damage เรามันค่อนข้างจะเบานะ ก็เลยต้องออกเป็นดาบกัน damage ขึ้นมาแทนนะครับไม่ได้ออกล็อกคิวนะครับผม แต่ถ้า เราไม่ได้เอาแบบพลังแฝงนี้มาเราก็ออกเป็นล็อกคิวได้นะ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ผมขอคนละ1ไลค์1ติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะครับสำหรับวาจาใดไม่สุภาพต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับรักทุกคนเหมือนเดิมนะครับผม จุ๊กกู